คู่ต่อสู้นั้นยี่สิบสี่ครับลงตัวที่หกสิบสองกิโลกรัมครับ ขณะที่เพชรบูรพานั้นเตะซ้ายถีบซ้ายนะครับ อาเซียนแหละครับได้ทำการแข่งขันครับหลากหลายนะครับสังเวียนนี้
โอ้โห
โอ้ยเจอหมัดเข้าไปครับแม่ครับจับแล้วหิ้วเท้าแล้วต่อยเลยครับยกขาหนึ่ง การทรงตัวก็จะลำบากนะครับ
แข้งซ้ายมาแล้วครับ ต้องมาบ่อยๆมาทีๆครับ
โอ้ย ต่อยสวนเลยครับ หักศอกครับโอ้ย ต้องระวังครับเข้าหลวมๆนี่ไม่ได้นะครับ อย่านึกว่าเข้าไปจะคว้าคอตีเข่าครับก่อนจะคว้ากันสะบัดสักทีนึงครับ ต้องมาเป็นชุดๆครับ หลุดแม่กวางเหลียวหลังอีกแล้วโดนขวาครับ
ใจกวางเหลียวหลังนี่ไม่ต่ำกว่าสามรอบเลยครับคินฟุงกง เดินเข้าหาแบบนี้ดีกว่า ชวนลุยชวนแรกเลยครับ อยู่ที่เพชรบูรพาแล้วครับตอนนี้ครับความสดอยู่ที่เขาแล้วครับ จะใช้ความสดเอามา ใช้อย่างเป็นประโยชน์ได้ยังไงครับ ไปแล้วก็พับขาไว้
นะครับข้างล่างทีมงานบอกเดินเดินอัดเข้าไป เดินซ้ายอ้าวยังเป็นปลายปลายเท้าอยู่ครับก้าวให้ลึกครับ มวยซ้ายมวยขวา
โอ้โหหมัดขวาเต็มหน้า นี่ครับวงในก็โอ้ทำได้ดีนะครับทางด้านของเพชรบูรพาครับ หลุดครับแม่กวางเหลียวหลังมาอีกแล้ว ช่วงท้ายปลายยกครับ
โอ้โห
วางแข้งซ้ายจังๆ
วางซ้ายแล้วรวบไว้ครับ เพชรบูรพา สอแสงชัยจากร้อยเอ็ด ซ้ายเอา ทีมฮ่องกงก็สู้ดีเหลือเกินครับใช้ได้เลยนะครับฮ่องกงรายนี้ไม่ธรรมดาครับ อ่าครับเสริมเขี้ยวเล็บ ออกสายตะเวนหาประสบการณ์ให้เยอะๆครับ
ยืนปักหลักอยู่ที่นะครับไม่ถอยเลยครับทางด้านของเพชรบูรพาครับ วางซ้ายเหมาะๆ โอ้ก็ถือว่าใช้แรงกันไปเยอะเลยครับทั้งคู่ครับ ยกแข้งยกขาแทบจะไม่ขึ้นเลยครับแข้งซ้ายสาดสวย
แม่ซ้ายซ้ายเหมือนเจ้าพญาอย่างเดียวเลยครับขวานี่ไม่ไม่ออกเลยนะครับแข้ง หมดเหมือนกันครับดูทรงของเพชรบุรพา โอ้ปล่อยสุดเหมือนกันครับ อย่างว่าครับอายุยังน้อยนะครับวัยสิบแปดเท่านั้นเองครับ
และผู้ชนะได้แก่มุม มุม
และเป็น
มุมแด
เพชรบุรพาสอแสงชัยครับใช้ความสดบทเอาชนะคินฟุงกงนักมวยจากฮ่องกงไปได้
ง